สายคล้องกล้องของ Artisan รุ่นที่อยู่ในมือลุงหนอตอนนี้เขาเรียกว่ารุ่น acam 707 นะฮะ 707 นะความยาวเขาอยู่ประมาณ 100 เซนติเมตรนะครับ ก็ ที่อยากทำคลิปนี้เน้นอีกทีเพราะว่าสายรุ่นใหม่ตัวนี้เขาสวยมากนะแล้วก็เป็นตัวที่ made in Japan นะฮะปกติ Artisan เขามีทั้ง Japan ทั้ง China นะตัวนี้ made in Japan แต่ราคาแบบรับได้นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน acam 707 นะครับเนี่ยสัมผัสแรกลุงบอกเลยนุ่มมือมากสีนี้เป็นสีดำแดงนะ ลุงหนอรีวิวด้วยสีดำแดงเพราะเขาหล่อจริงนะครับ ปลายหนังตัวนี้มีกาดกันกระแทกให้เหมือนเดิมนะใส่ได้ทุกรุ่นนะครับกล้องถ้าเราชอบความนุ่มวัสดุเขาเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะ acam 707 มาแล้วนะมาจำหน่ายที่ร้านลุงหนอแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวลองสิกล้องไลก้าลุงสีดำเจอสายดำแดงเข้าไปเป็นไงนี่เป็นไง <laughs> สวยเลยนะครับ ราคาเขาไม่แพงนะจริงๆ acam 707 นี่เขามีหลายสีนะ มีดำอะไรนะดำบอลบอลดำดำแดงนะแต่ตอนนี้ที่ร้านมีสีดำแดงก่อนพระเอกประจำร้านเลยตอนนี้นะครับสินค้ามีจำหน่ายแล้วแหมจับแล้วมันนุ่มมือจริงนะ นุ่มและน้ำหนักเบานะอ้าว ไว้แวะมาชมตัวจริงที่ร้านลุงหนอนะครับ แวะมานะครับ